สวัสดีครับครับ สวัสดีผู้ติดตามของผมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ DC-70 นะครับ DC-70 นะครับ รถคันนี้เป็นรถปีห้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่งเกี่ยวแล้วก็เพิ่งเอาขึ้นจากนานะครับ เพราะว่าเอาขึ้นมา turn เอา DC-70 จี ใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ turn เข้าใหม่นะครับ ดูนะครับ ครับช่วงล่างนะครับ ดินยังเต็มอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเอาขึ้นจากนาเมื่อวานนี้ครับ ยังไม่ได้ล้างครับนะครับ ตัวนี้จะยังไม่ได้ล้างนะครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพิ่งเอาขึ้นมาจากนานะครับ นี่นะครับ ข้างล่างฝั่งนี้นะครับ สภาพโดยรวมภายนอกนะครับ นะครับ ตัวนี้ปากจะฟูเลตให้แล้วนะครับ ทั้งปากทั้งคอนะครับ ฟูเลตเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรถปีห้าเจ็ดนะครับ นะครับ ภาพด้านบนนะครับ นะครับ ย้ำนะครับ ลูกค้ายังเกี่ยวอยู่นะครับ เกี่ยวเสร็จพอดีลูก ช่วงนี้นะครับ คนจะสนใจเป็นที่รถ DC-70 จี นะครับ หรือว่ารถอุ้มนะครับ รถรองกระสอบตอนนี้ก็จะรับเทิร์นเข้านะครับ นี่นะครับ รถปีห้าเจ็ดมีเล่มพร้อมโอนนะครับ ตอนนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ